เอ่อก็สวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีเพื่อนช่าง ทุกท่านทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมช่างกบ ไม่ได้มาพา เอฟ ซี หรือเพื่อนช่างมาดูแนวทางการซ่อมนะครับผมวันนี้จะพามา ดูโปรเจกต์นะครับที่ช่างกบทำเสร็จแล้วนะครับเป็น จักรยานสามล้อนะครับโดยผลิตโดยช่างกบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม <laughs> อันนี้เป็นคัน ที่ คันที่สาม คันที่สี่ครับที่ทำขึ้นมานะครับผมแต่ว่า ช่างกบไม่ได้ลง YouTube นะครับ เพราะว่าทำนานแล้วล่ะทำนานแล้ว นะครับผมไม่ได้พอดีวันนี้ก็จะมา เผื่อเพื่อนช่าง เพื่อนช่างนะครับผมไม่ใช่เพื่อนช่างครับเพื่อนช่างนะครับ จะทำเองนะครับหรือว่า <coughs> เอฟ ซี นะครับก็ทำเองได้นะครับผม สำหรับจริงๆมันก็มีขายนะครับมีขายราคาถูกก็มีราคาแพงก็มีนะครับแล้วแต่ รุ่นแล้วก็ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นนะครับพอดีแม่ค้า แม่ค้าคนหนึ่งนะครับ <coughs> เขาบอกว่าอยากจะทำเขาบรรทุกนะครับเป็นเป็นบรรทุกนะครับสำหรับขนของพวกเบียร์พวกอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ เขาไม่อยากจะทิ้งรถคันนี้เขาซื้อมา หกพัน นะครับ หกพัน ซื้อมาได้ประมาณสองปีแล้วล่ะ เขาบอกว่าไม่อยากทิ้งอยากจะทำ <coughs> ทำเป็นรถไฟฟ้าพอดีเขา อ่าแกอายุเยอะแล้วล่ะยายแก อายุประมาณอ่าหกสิบแปดนะครับเขาถีบ ขนของซื้อของต่างๆใส่ตะกร้านะครับ มัน มันเหนื่อยนะครับถีบ ก็ไม่ไกลนะครับก็ร้านค้าก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เมตรนะครับขนของหนักเงี้ยเขาขับรถมอไซค์เขาบอกกลัวก็เลยอยากจะขับจักรยานไฟฟ้าเหมือนเขาไม่อยากจะซื้อใหม่นะครับผม ก็เลยช่างกบก็เลย การโมดิฟายให้นะครับผม อาจจะไม่สวยนะครับยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับผม เหลืออีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเก็บงานรายละเอียดพอดีก็เลยมารีวิวให้เพื่อนช่างได้ดูนะครับ <coughs> นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมมอเตอร์จริงๆมันมีไอตัวขาตรงนี้นะครับตรงนี้แผ่นไอตรงนี้ช่างกบตัดออกเอาใส่แล้วมันโซ่ไม่ตรงกับ ฟรี เฟืองฟรีหรือฟรีอะไรนี่แหละ เฟืองตัวนี้นะครับไม่ตรงกันช่างกบไม่ได้เอาตัว ฟรีที่เขาแถมมาให้นะครับเฟืองฟรีเดี๋ยวเอามาให้ดูเรารีวิวก่อนนะครับค่อยดูอุปกรณ์ที่แถมมาให้มันก็มีแถมมาครบนะครับผม อ่านี่ตัวนี้ช่างกบใส่เฟือง เฟืองตัวเก่านะครับเฟืองตัวเก่า มันเป็นเพราะว่าของอ่า ยายแกเป็นไอ้นี่เป็นเขาเรียกว่าแบบมีเกียร์นะครับผม มีเกียร์ มันก็เลยมีหลายเฟืองจะเลือกเอาเฟืองไหนก็ได้พอดีได้เฟืองที่ที่สามที่สองหรือที่สามที่สอง ครับ ประมาณนี้นะครับผม ตึงมากตึงมากเลยนะครับยอดนี้ตึง จะหย่อนกว่านี้ก็ได้แต่ช่างกบทำให้ตึงเลย นะครับ แล้วก็ขามันไม่มีที่จับมันจับคือจริงๆมันจับตรงนี้ก็ได้ไอตัวตัวนี้ไม่ต้องเจาะนะครับจับเข้าไปแต่ว่าโซ่มันไม่ตรงนะครับแต่ถ้าเป็นจักรยานอ่าสองล้อมันจะทำง่ายมันจะยึดกับ โครงตัวนี้เลยนะครับยึดกับโครงตัวนี้เลยนะครับมันจะมีมุมจับมีประกบ ตัวประกบเข้าไปอันนี้ช่างกบตัดออกมันจะมีแถมมาให้ แต่ไอ สามล้อนี่มันดัดแปลงยากนะครับดัดแปลงยากใส่เฟืองฟรีอีกตัวนี้ เรียกอะไรอะเฟืองอะฟรีชุดฟรีชุดเฟือง มันใส่ยากนะครับก็เลยใส่แบบนี้นะครับผม ดัดแปลงง่ายๆนะครับ แล้วก็ขี่ขี่ขับขี่ดีนะครับช่างกบหยอดน้ำมัน หยอดน้ำมันลงไป เดี๋ยวจะหาจะ จระบีทานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนดัดแปลงส่วนวงจรก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี้ก็ประมาณนี้ครับผมเป็น นี่ก็แปะไอ เอา สะดุดทำไมเนี่ย อันนี้ รุ่นมอเตอร์นะครับผม ยี่สิบสี่โวลต์สาม สองร้อยห้าสิบวัตต์ มีรอบของมัน สามพัน สามพันสามร้อย ไม่รู้ตรงหรือเปล่านะครับแต่แรงนะครับถือว่าแรง ความเร็วน่าจะอยู่ประมาณไม่เกินยี่สิบห้ากิโลต่อชั่วโมงนะ หรือว่าประมาณยี่สิบนี่แหละครับยี่สิบกิโลต่อชั่วโมง ก็ไม่เร็วมากอยู่กับรอบของอ่าอยู่กับไอตัวฟรี ตัวเฟืองตัวนี้ด้วยนะครับเราจะทดรอบให้มัน ให้มันน้อยลง ให้ไอฟันมันน้อยลงมันก็จะเร็วนะครับอันนี้อันนี้กลางๆกบใช้แบบกลางๆนะครับ นะครับผม แบบนี้ ไปดูข้างหลัง เฟืองฟรีเฟือง นี่ครับ นะครับ กบใช้แบบกลางๆใช้ตัวที่สองปกติไอตัวฟรีตัวนี้ เฟืองฟรีตัวนี้มันจะอยู่ตัวแรกนะครับจะเร็วถ้ามาตัวนี้มันจะแรง แต่ไม่เร็วนะครับเหมือนน่าจะรู้กันนะครับผมเกียร์เกียร์ของอ่ารถ จักรยาน อ่ะ ไม่มีอะไรมากถ้าเป็นเฟืองของมันเดี๋ยวมาดูที่มันแถมมาให้นะครับ <coughs> ตัวนี้ไม่ได้ใส่อันนี้สำหรับ เป็น ชุด นี่แหละที่เขาแถมมาให้สำหรับใส่สองล้อนะครับ แกนมันจะยาวนะครับยาวพิเศษ อันนี้เป็นนี่แหละ เรียกอะไรก็เรียกไม่ถูกนะช่างกบเรียกไม่ถูก ถ้าไม่ถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมน่าจะเป็นฟรีเออฟรีเขาเรียกฟรี เรียกฟรีแหละจริงๆฟรีแต่ช่างกบเรียกเฟืองเฟืองฟรีฟรี ตัวนี้ที่เขาแถมมาให้ แล้วก็มีไอตัวจุกนี้ไปไหนไม่รู้ไอที่ชาร์จมันนะเหลือแต่ไอฝาปิด เอาวางไว้ไหนไม่รู้ไปดู มาดูวงจรนะครับผมมาดูวงจร นะครับ แป๊บนึงให้ดูวงจรแป๊บนึง นี่ครับวงจรมันจะมีสีบอกนะครับ อันนี้เป็นกล่องกล่อง control กล่องควบคุมนะครับ อ่ามันจะมี ไอ ซี เอ็ม ซี ยู ซี พี ยู อยู่ข้างใน กล่องเล็กๆนี่นิดเดียวเองนะครับช่างกบเอาไว้ อันนี้ซื้อมาต่างหากนะอันนี้ร้อยกว่าบาท เกือบสองร้อยไอ้กล่องใส่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ช่างกบใส่สองก้อนนะครับใส่สองก้อนนะครับ เป็นแบต ตะกั่วกรดนะครับ สิบสองโวลต์เก้าแอมป์นะครับสิบสองโวลต์เก้าแอมป์ สองโวลต์เก้าแอมป์ เอามาอนุกรมกันมันก็จะได้ยี่สิบสี่เพราะว่ามอเตอร์เป็นยี่สิบสี่ ถ้ามีงบหน่อยใส่ไอตัว เรียกว่าเป็นแบตลิเธียมนะครับจะทนกว่าแต่ว่าแพงนะครับผมแพง ถ้าทำเองมีงบเยอะๆก็ ทำเลยครับผมเอาลิเธียมใส่ นะครับ เพราะว่าก้อนหนึ่งถ้าเป็นยี่สิบสี่โวลต์ก็โอ้ช่างกบดูแล้วประมาณ ขนาดเอามาประกอบเองอะอยู่ประมาณพันกว่าพันห้าหรือพันหกนี่แหละ อันนี้งบแกตั้งไว้ให้ไม่เยอะไงก็เลยได้แค่นี้ ก็เก้าแอมป์นี่ช่างกบ ลองขับแล้วเมื่อวานเสร็จเมื่อวานเนี่ยก็เลย ขับได้ประมาณ ประมาณ ยี่สิบกิโลนะครับยี่สิบกิโล ยี่สิบกิโลนะครับ ไปกลับได้นะครับยี่สิบ ยี่สิบกิโล ถ้าถ้าถ้ายี่สิบกิโลอาจจะแบตเกือบหมดเลยนะครับ ประมาณสิบห้ากิโล <coughs> ไปกลับได้ นะครับผมไปกลับได้แต่ถ้าแบตแอมเยอะกว่านี้นะครับอันนี้มันเก้าแอมถ้าได้แบตประมาณสัก ยี่สิบแอมยี่สิบ ประมาณยี่สิบแอมนี่จะโอ้โหได้เยอะนะครับลองคำนวณกันดูเอามาดูในส่วนของ วงจรแล้วกัน อ่ะมาดูในส่วนของวงจรนะครับผม มันจะมีไอ้สามเส้นนี้ที่เป็นสามเส้นนี้นี่เนี่ยเนี่ยสามเส้นนี้ เป็นคันเร่งนะครับมาสามเส้นแดงดำน้ำเงิน ส่วนตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็เหลืองเหลืองดำนี่เป็น เรียกว่า ไฟ ไฟสถานะแบตเตอรี่ นะครับไฟสถานะแบตเตอรี่ ใช่ปะเดี๋ยวดูก่อน บอกผิดไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ครับ ตรงนี้ครับ ไฟสถานะแบตเตอรี่นี่ไอไอไอสถานะแบตเตอรี่นี่ สีนี้โทษทีครับสี สีดำแดงนะครับบอกผิดเมื่อกี้นี้ สีดำแดงนะครับ นี่สถานะแบตเตอรี่นะครับที่เป็น อ่าตัวนี้ ตัวนี้ครับผม มันจะมีไฟด้วย ไฟมีแต่มีอะไรหมดเลย แล้วก็ไฟเปิดตรงนี้นะครับเปิดตรงนี้แต่นี่แต่ช่างกบเอาสายมันออกแล้วไม่ต้องใช้นะครับมันมีสายแต่ออกมานะครับ ไม่ได้ใช้นะครับผม นี่มันจะบอกสถานะ เต็มก็คือนี้ ถ้าถ้าสีแดงอยู่ขีดนี้ให้ชาร์จเลยนะครับปกติ คือมันจะดับดวงที่หนึ่งดวงที่สองดวงที่สามนี่อย่าเพิ่งให้ดับให้ดับสองดวงนี้ชาร์จเลยนะครับมันจะเหลืออยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดโวลต์มันต่ำไป แต่แบตดีนี่โอ้นานครับ แบตตัวนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับหนึ่งปียี่ห้อมัน สั่งซื้อได้เลย โอ ดี อะไรนี่ ใช้ดีนะครับ เคยเอามาใส่เครื่องสำรองไฟ อันนี้เป็น อ่าอันนี้เป็นรู้สึกจะเป็นเดี๋ยวนะ มีคันเร่ง อ่าเริ่มใหม่นะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่มอเตอร์นะครับเส้นของมอเตอร์นี่ครับ สี ขาวกับสีน้ำเงินเส้นของมอเตอร์นี่ครับมอเตอร์ ส่วนตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับสีชุดใหญ่เลย แดงกับขาวไปแดงกับดำขาวที่ไหนเนี่ย แบตเตอรี่อันนี้ชุดชาร์จนะครับมันจะพ่วงมา พ่วงมาตรงนี้เลยนี่ชุดชาร์จนี่ครับชาร์จเข้าไอ้ตรงที่ชาร์จตรงนี้ จริงๆมันเป็นแบบสาม pin สามขาเขาแถมมาให้แต่ว่าช่างกบไม่มีตัว ตัวเมีย คือไม่อยากสั่งเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนึงนะครับไม่มีตัวเมียก็เลยเอาเป็นแบบปลั๊กแบบเหมือนคอมพิวเตอร์ที่เสียบคอมที่แบบ ตรงเขาเรียกว่า supply คอมซื้อมา แล้วก็ไอตัว อีกฝั่งตัวชาร์จอ่ะมันจะเป็นแบบเสียบเข้าไปนะครับจะง่าย บางรุ่นจะมีที่ปิดบางรุ่นจะมีที่ปิดแต่ไอ้นี่ช่างกบไม่มีที่ปิดจะจะเป็นฟิวอยู่ตรงนี้มีฟิวด้วย มีฟิวอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ที่ว่าสามเส้นนี่สามเส้นนี้ครับสามเส้นนี้เป็นคันเร่งนะครับเป็นคันเร่งนะครับคันเร่ง ส่วนตรงนี้ก็เป็นอ่า <coughs> สวิตช์ สวิตช์ตัวนี้ มันจะเป็นสวิตช์ตรงตรงเบรกนะครับมันจะมีสวิตช์ตรงเบรกด้วยนะครับเวลาเรา กำเบรกเนี้ยมันจะเป็นสวิตช์ตัดการทำงานของมอเตอร์นะครับตัดการทำงานของมอเตอร์นะครับเวลาเบรกก็ตัดการทำงานถึงแม้เราจะบิด บิดคันเร่งมันก็ตัดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นกุญแจ กุญแจกุญแจนี่ครับ <coughs> สีแดงกับสีน้ำเงินเป็นกุญแจนี่ใส่ตรงนี้นี่ครับ ช่างกบใส่กุญแจตรงนี้เลยนะตรงนี้ เพราะว่าสายมันสั้นก็เลยใส่กล่องกล่องตัวนี้ใหญ่มากนะครับใหญ่มากใส่แบตนะครับตอนนี้เปิด นี่เปิดมาดูสถานะไฟ นี่เปิดนะครับ อันนี้เป็นไฟ ไฟส่องสว่างนะครับ มันจะสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับปิดแล้วนี่นี่มันจะขึ้น ถ้ามันถ้ามันลด ถ้าสองดวงนี้ดับก็คือชาร์จเลยนะครับ มันช่างกบลองวัดแล้วถ้าสองดวงนี้ดับมันจะอยู่ยี่สิบเอ็ดโวลต์ยี่สิบเอ็ดจุดแปดนะครับ ชาร์จเลยอย่าให้ดับดวงที่สาม คือดับดวงที่สามก็ขับได้นะแต่มันช้านะครับ ปิดกุญแจถ้าไม่เปิดกุญแจไม่ติดนะครับปิดไม่ติดนะครับผม เดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูนะครับ งบประมาณไม่เยอะนะครับไอตัวมอเตอร์นี้ตัวมอเตอร์ชุดมอเตอร์ช่างกบสั่งมา พันเจ็ดร้อย นะครับ พันเจ็ด พันเจ็ดร้อย ถูกที่สุด <coughs> สั่งมาเป็นชุดเลยนะครับ สั่งมาแยกก็ได้ พันเจ็ดร้อย แล้วก็มาสั่งพวกแบตพวกอะไรต่างหากนะครับมันจะมี พันเจ็ดร้อย พันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบ แล้วแต่ร้านนะครับแต่ร้านนี้ถูกสุด พันเจ็ดร้อย นะครับ ชุดเฟือง ชุดฟรีชุดอะไรมีมาครบแล้วก็ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันจะมีช่างกบตัดออกมันจะประกบจะกอดกอด ตรงนี้แล้วก็กอดข้างบนข้างล่าง แต่มันใส่แล้วมันไม่ได้เฟือง ฟรีกับไอ้ตัวฟรี เฟืองกับฟรีตรงนี้มันไม่ตรงกันกับมอเตอร์มันกัดดังก๊อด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 ดังมาก หลุดเลยนะครับก็เลยใส่แบบนี้นะครับเดี๋ยวช่างกบจะขับให้ดู นะครับขับให้ดูแป๊บนึง <coughs> ไปดูกันนะครับ นะครับผม ก็ โอเคอยู่ครับผมอ่า อาจจะกึกกึกกักกักงึกงึกงักหน่อย <laughs> เพราะว่าสามล้อมันมัน เวลามันขับแล้วมันเหมือนแบบจะล้มนะครับเหมือนจะล้มเพราะล้อมันมันแคบไงครับมันไม่เหมือนล้อ สองล้อนะครับก็คงต้องจบคลิปนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม อันนี้ฝีมือคนไทยนะครับคนอีสาน คนภาคอีสาน โอเคครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชม คลิปช่างกบ สวัสดีครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับสงสัยอะไรอยากจะทำนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม